มาต่อกันเลยกับด่านที่8ใกล้จบแล้ว ช่วยรักษาองค์หญิง เอามีดปลาไป2อัน แล้วก็ข้าวปั้น2ไป มาตามหาสมุนไพรวิเศษกันเพื่อไปรักษาองค์หญิง องค์หญิงน้อย เอ๊ะเฮ้ยหมา ใจเย็น โชว์เข้าไป1ตัวมี1ตัวหลังต้นไม้ นี่แล้วก็เตรียมพร้อม ปาเข้าไป เรียบร้อยแค่นี้แหละกว่าจะผ่านได้ตรงนี้ เอ๊ะแต่ก็อย่าประมาทข้างหน้ามี1ตัว มันสงสัย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่น้อง หันไปครับหันไปหันไปฮัลโหล ไม่เอานะเด็กดีไอพวกปีศาจทั้งหลาย ยังไม่หายสงสัยอีกเอาหายแล้ว คราวนี้ก็รอมันหันหลังหรือหันข้างก็ได้ อย่างนี้ไม่เอามันยังมองเห็นอยู่ สายตามันดีมากเลย <laughs> ไอ้พวกเนี้ย แต่ก็อย่าประมาท แอะยังอีก ใจเย็นๆ เอาละไปเลยได้เวลาเป็นชีพ ปาดกระเดือกอีกแล้วเรียบร้อยไป1ตัว ข้างหน้ามี1ตัว นะฮะระวัง อยู่ไหนวะ อันนั้นไงมันเดินมาแล้ว รอให้มันเข้ามาใกล้อีกนิด <laughs> โอเคเอามาเดินเดินมาดิ เดินมาเดินมา <laughs> มันมองไม่เห็นนะ <laughs> มุมอับ โอเคไปเอ้ยไปดิ โชว์เข้าไป มีน้ำตกอยู่ทางขวาน่าจะมีของอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ก็ไม่สน ข้างหน้าไอตัวที่อยู่ข้างหน้าเราต้องรีบจัดการ ทำให้มันตกเขาไป นี่แหละตัวนี้แหละ ตกเขาไปไม่งั้นเพื่อนมันจะเห็นศพ แล้วมันจะเกิดการสงสัยเราจะซวย พลาดตรงนี้หลายรอบละ ข้างหน้ามองไม่เห็น โอเค ให้มันเดินลงมา ลงมาอีก ลงมาเรื่อยๆ เอาให้ได้จังหวะ เดินกลับ อย่าเพิ่งไปมันหันมามอง เอาละจังหวะนี้ไปเลย เร็ว มา โชว์เข้าไปเรียบร้อยคราวนี้เราก็ขึ้นข้างบนได้เลย ใช้ทางลัด เร็วที่สุด สมุนไพรวิเศษมันอยู่บนยอดหน้าผา เอ๊ะ ข้างบนมีศัตรูหนึ่งตัว อ้าวไม่มีเหรอ เฮ้ย ไม่เหมือนที่ซ้อมเลยวะ ถ้าไม่มีงั้นเราก็ต้องไปต่อ ขึ้นอย่างเดียวครับจังหวะนี้ นี่แหละ เอาเข้าไป โอเค เฮ้ยอยู่บนหัวกูเลย ใจเย็น เอามีหาว หลับไปซะ หลับไปตลอดกาล <laughs> โอเค เอาละข้างบนนี่แหละมีศัตรูอยู่หนึ่งตัว เอ้ย เอ๊ะ หันหลังอยู่เราก็ขึ้นเลย ปาดกระเดือกอีกแล้วโอ้โหหัวหลุด เอ๊ะ เอาละคราวนี้ขึ้นบนไกลถึงละ นั่นไงอยู่บนยอดเอ้ยป่าไม่ถึง เอ๊ะ มีศัตรูหนึ่งตัว รอให้มันหันหลังไป เฮ้ย โอเคจังหวะนี้แหละไปเลยไม่ต้องไปสนใจมาแล้ว โอเคถึงสักทีเข้า cutscene
So this is the herb.
สมุนไพรอยู่นี่นี่เอง
I'm on my way.
องค์หญิงน้อย ข้ากำลังจะเอากลับไป รักษาท่าน ได้ระดับแกรนด์มาสเตอร์โอ้โหเยี่ยมเลย ได้ชุดแปลงกายมาด้วยนะครับไอเทมพิเศษ เล่นไป4นาที1วินาที เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเว้ย